สวัสดีครับ มาพี่น้อง กินข้าวเตรียมเข้าป่าบัด ถึงที่ป่าหนองเม็กคือเก่า
มื้อนี้มาป่าหนองเม็ก
มื้อนี้หมานบ่
ตำบลห้วยข่าเนาะ อำเภอบุณฑริก
เป็นวันที่เท่าไหร่
31 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้ ฮองท้องก่อนค่ะ ก่อนสิเข้าป่า
ครับ คนมาหลาย
มื้อนี้คนบ่หลายเนาะ พรานโทนเนาะ โอ้ มอไซค์ขึ้นไปเทิงภูค่ะ โอ้ พี่น้อง
มากินข้าว
กินตามมีตามเกิดเลยค่ะ บ่ต้องซีเรียสหยังกับข้าวมากมาย ฮองท้องไป เข้าป่าเพื่อหิวแฮง
สิหมานเห็ดบ่หมู
อ่ะ รอเบิ่งเนาะ ติดตามกันค่ะพี่น้องมื้อนี้
ครับ
อ่ะ เห็ดหยังพรานโทน เห็ดบดดิน กำลังเห็น ดอกสองดอก
สองสามดอก นี่แต่เข้ามา ให้แต่เข้ามา
กำลังเข้ามาค่ะ
เข้ามา
มื้อนี้เห็ดค่อนข้างจะอึดแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
เห็ดเริ่ม
เริ่ม
แน่แล้ว
ห่างแน่แล้วค่ะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ นั่นดอกหนึ่งพรานโทน เอานี่ เอานี่ นี่ อ่ะ เก็บมา
นี่ไงพี่น้อง อีกดอกนึง บ่มีเลย
ไหนล่ะ โอ้ โอ้ เริ่มบานแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งชัดๆ เลย อ่ะ
ดอกเดียวก็พอแล้ว
ตัดขาออก โอเค
แข็งแกแดดเลย
เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เด้อ โอ้ กำลังงามค่ะ กำลังงาม อุ้ย งามค่ะค่ะ ฮะ พรานโทนมาเบิ่ง เห็นดอกงามแฮง อ่ะ พรานโทนตัดขา
นี่เดี๋ยวเรา
กำลังเริ่มเห็นเนาะ เข้าป่านี่เนาะ มาไม้ใหม่
พี่น้อง
ดอกงาม ดอกงาม ไป เอาต้นเอาตัวนี้ก่อน พอแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว อ้าว ทับ ทับเห็ด ทับเห็ด อันนี้ทับเห็ด เอาดอกนี้กัน เห็นคนละดอกกับพรานโทน
เพิ่งเขาพี่น้อง
โอ้ อยู่นี่บ่
นี่ บ่เห็นบ่ ดอกคู่
ตัดอยู่นี่เลย เดี๋ยว
งามพี่น้อง พี่น้อง นี่ นี่ นี่
นี่ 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 พรานโทน นี่ยอดนี่เด้อ เขากล้องจับบ่ทัน
โอ้ย ออกสิแล้วเนาะ ออกสิละ
ปุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกหนึ่ง
เห็ดเผิ้งเขาบ่นี่
แม่นแม่น
ถ้ามีเพิ่นจะมีเป็นหมู่เนาะ
โอ้ คู่หนึ่งต้น โอ้ คู่หนึ่งคู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ ดอกงามค่ะ ดอกงาม เห็นอยู่สวนพุ่นอยู่
เอ้ย
เห็นอยู่สวนพุ่นอยู่ก็มี แต่ดอกบ่ใหญ่ท่านนี่ นี่พี่น้อง โอ้ นี่ นี่ พรานโทน ดอกนี้ก็พอเอาอยู่ค่ะ ดอกนี้
ได้อยู่นี่
ไหนเนาะ อ่ะ พรานโทนอยู่นี่ดอกนึง เห็นแวบ
โพ่นไปเลยจ้ะ
นี่ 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 อ้อมโพ่นเนาะ เอาฝั่งนั้นจับสิ จะได้เห็น มา มา พรานโทน พรานโทน
ได้ล่ะ
มา มา มา
ได้
พูน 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 พูน
เหยียบบ่ เนาะ เห็ดเผิ้งยังหน่อย
เห็ดเผิ้งเขาแล้วคือ
แม่นบ่
เดี๋ยว
เหลืองสวย สวยเหลือง กรอบหอมมัน หวาน
พรานโทน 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 เอาตัวนี้ก่อนนะ เอานี่ก่อน
นี่เดียวละ เอานี่ละ ดอกนี่ละ
พรานโทนอื่นเอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วว่าดอกเดียวนี่ละ แล้วว่าซั่น มีอีกบ่
ดอกแก่นๆ อ่ะ เอามา เอามาพี่น้อง
พี่น้อง เห็ดหยังดอกดำๆ นี่พี่น้อง โอ้ กินได้ค่ะ แข็งดีอยู่นะคะ ค่ะ ดอกน้อยพี่น้อง อ่ะ พรานโทน
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ ทั้งตูมทั้งบานเนาะ พุ่น พุ่น พุ่น
ดอกงามเลยจ้ะ
เอา เอา
ดอกงามพี่น้อง ดอกงาม เก็บกันนี่ เก็บกัน โอ้ ขาเนี่ย
เลย อ่ะ อ่ะ ตัวบานมามัน ดึงออกมาเลย ก็ตัด
ได้บ่ล่ะ แข็งดีเลย
แข็ง กำลังบาน งามค่ะ งาม ตัวถึงดำๆ นี่พี่น้อง จักชื่อว่าจังไดดอกค่ะ แซ่บคือกันค่ะ
ดอกกำบ่
เก็บเลย
กำอยู่บ่
เจ๊เขาเอิ้นว่าข้าวก่ำบ่ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำบ่ แม่นบ่ ตัดออกอีกแหน่จักหน่อยก็ได้ค่ะ อ่ะ โอเค
ดำ ดำทิ้งเลยเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งขี้เถ้า ตัวแดงไง
เห็ดกอค่ะ
ตัวแดง
โอ้ พี่น้อง อ่ะ
นะพี่น้อง เห็ดก็สิตก ฝนก็สิตก
เห็ดก็สิ ฝนสิตก ฟ้าฮ้องหึมๆ
สวยแบบ
ไว้เล่มไปพี่น้อง งามอยู่เนาะ อ่ะ พรานโทน ฟ้าฮ้อง
บ่มาน บ่มานพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าฝนมาแล้ว
ฟ้าฝนมาก่อนเนาะ
แม่น
สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ มื้อนี้ก็มาสายแหน่ มาฮอดฝนก็ตก ทำท่าจะตกแต่หัวเว็นพี่น้อง อ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งในจักบาทก่อนเมือ งามอยู่เด้ค่ะนี่ พุ้น มีแต่ดอกตุปูติปิ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็กลับบ้านเนาะ พรานโทนเนาะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ